โยก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมาจัดทีมนะฮะ ตำนานนะฮะที่ผมชอบในเกม PES สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็นะฮะเออ วันนี้นะผมก็จะมานี่แหละครับที่บอกไปจัดทีมตำนานนะ อยู่ใน PES Master นะครับเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวผมใส่ชื่อก่อน K E N G แล้วก็ F C นะครับผมนี่มันก็จะขึ้นตรงนี้นะฮะ แล้วก็นี่ปรับให้เป็นแบบค่าพลังที่อัพเต็มแล้วนะครับ ก็ในประตูนะครับ อืม ตำนานในประตูก็ เอ่อ เยอรมันโอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาเช็คดีกว่านะ นี่ครับผม ปีเตอร์เช็คไงครับ นี่ ก็ในประตูได้แล้วปีเตอร์เช็คก็ แบ็กซ้ายแบ็กขวาก็ แบ็กซ้ายบราซิล นี่ครับผมหลวงพ่อคาร์ลอสนะ <laughs> นี่นะผมโรเบโตคาร์ลอสนะแบ็กซ้ายแล้วก็แบ็กขวาก็ มาร์กอสคาฟูครับผมนี่ สองอ่าสองแบ็กแบ็กซ้ายแบ็กขวาสองคนนี้ก็บราซิลทั้งคู่นะครับ แล้วก็ ต่อมาก็เซนเตอร์แบ็กนะครับ เซนเตอร์แบ็กก็ เยอรมนีนะครับผม อืม นี่ครับผม ก็เบคคินบาวเออร์นะครับ เออเดี๋ยวผมลืมอีกลืม แผนที่ผมใช้นะก็จะ สามห้าสองนะ สามห้าสองนะครับผม นี่นี่เดี๋ยว นี่ครับผม ก็ ในประตูก็ปีเตอร์เช็คนะ เอ่อ เหมือนกับวิงแบ็กอะครับ แอล เอ็ม เอฟ อะก็โรเบโตคาร์ลอส อาร์ เอ็ม เอฟ ก็มาร์กอสคาฟูนะครับผม ก็เรามาเซนเตอร์แบ็กกันอีกครั้งนะฮะก็ อิงแลนด์นะครับผม นี่ครับโซแคมเบลนะครับผม นี่ได้โซแคมเบลมาก็ มาดินี่ครับ มาดินี่นี่คน อิตาลีนะครับผม นี่ครับอิตาลี เอ้ยใช่อิตาลีไหมทุกคน ไม่ใช่ดิ เอ่อ <laughs> เนเธอร์แลนด์นะครับผม แป๊บนะ หมอเนเธอร์แลนด์ก่อน นี่เนเธอร์แลนด์นะ ไม่ใช่อิตาลีนะ เฮ้ย ไม่ใช่อีกวะทุกคน มาดินี่นี่มันคนประเทศอะไรวะ มาดินี่อ่ะ เออ ประเทศอะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนนะครับ ก็นี่ก็อิงแลนด์นะครับผม เดี๋ยวมันหาอิงแลนด์ นี่ครับผม อิงแลนด์ เอ่อ อิงแลนด์ก็นี่ครับ ซี เอ็ม เอฟ นะครับผมก็สตีเวนเจอราร์ดนะครับ นี่สตีเวนเจอราร์ดนะ ก็ ฝั่งนี้ก็แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับผม <laughs> นี่สตีเวนเจอราร์ดแฟรงค์แลมพาร์ดนะ ก็อันนี้แหละ แล้วก็ต่อมาก็ตัวกลางนะ ก็จะเป็นเดวิดเบคแฮมนะครับ แต่ว่าเราจะให้เดวิดเบคแฮมเป็น ดี เอ็ม เอฟ นะครับ มิดฟิลด์ตัวรับนะ อ่ะทุกคนดูดิ อ่ะ ถ้าแบบเขามายืนแบบ อาร์ เอ็ม เอฟ ตำแหน่งที่เขาถนัดอะ ค่าพลังของเขาอยู่ที่ เก้าสิบสาม เองนะ แต่ แต่ถ้ามันยืนแบบ ซี เอ็ม เอฟ อะ ค่าพลัง เก้าสิบสี่ นะครับผม แต่ แต่ถ้ายืนแบบ ดี เอ็ม เอฟ อีกนะ เนี่ย ถ้ายืนไป ดี เอ็ม เอฟ ก็ เก้าสิบหก นะครับ โอ้โห ก็ถือว่าเหลือเชื่อเหมือนกัน <laughs> ยืนตำแหน่งที่ไม่ถนัดก็ค่าพลังเยอะกว่านะ นั่นแหละ ก็ต่อมาครับ ผมนึกได้แล้ว เซนเตอร์แบ็กเนี่ย เอาใครดี เอา เอ่อ ปาติกเวล่าแล้วกันครับผม นี่ครับผม เอาเวล่ามายืนนะ ก็ นี่เราก็ได้ในประตูกองหลังแล้วก็กองกลางแล้วนะครับ ต่อมาก็กองหน้านะ ซี เอฟ นะครับ คู่นี้ก็จะเป็น ไมเคิลโอเว่นนะครับผม เบบี้โกครับ ไมเคิลโอเว่นนะ ก็จะยืนคู่กับ เฟอร์นันโดตอเรสนะครับผม อืม สเปน นี่ครับผม นี่ครับเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับผม นี่ อันนี้คือตัวจริงนะครับ ตัวจริงนี่ก็ได้แล้วนะ ต่อมาก็ ตัวสำรองนะครับ ตัวสำรองนี่ พาเวล เน็กเวตนะครับผม พาเวล เน็ตเวต นี่ครับผม พาเวล เน็ตเวตนะหนึ่งคน แล้วก็ อืม มาติอุสนะครับผม เอามาติอุสนะ จะเจอไหม อืม นี่ครับผม มาติอุส นี่ ก็ได้ สำรองมาสองตัวแล้วนะครับ ต่อมาก็ กองกลางสองตัวแล้วก็ อืม เอากองหลังดีกว่า มาดีนี่นี่มันคนประเทศอะไรวะ เออ ผมนึกไม่ออกว่ะทุกคน มาดีนี่นะ มาดีนี่นี่ไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยว เอ่อ เอา คนนี้ดีกว่านะ เอาคนนี้มาก่อน อ่า มาโรโดน่านะผม นี่ แล้วก็ ชาบี้ อลองโซนะ สเปน นี่ครับผม เออ เอา อิเนสตามาก่อน แล้วก็ ชาบี้ อลองโซนะ อืม นี่ ชาบี้ อลองโซนะครับผม แล้วก็ เอากองหน้าอีกสักคนหนึ่งก็ ยวนครับแล้วกันครับ ยวนครับนี่เนเธอร์แลนด์นะ นี่ครับผม ยวนครับ เดี๋ยวผมขอนึกก่อนมามาดินี่นี่เขาคนประเทศอะไรนะ อิตาลีก็ไม่ใช่นะ เดี๋ยวผมขอนึกก่อนนะ เอาละครับ ตอนนี้ผมว่าเจอมัลดีนี่แล้วเขาคนอิตาลีนะ แต่ตัวเลขที่ผมหาผมไม่เจอนะ นี่ก็เป็นโฉมหน้าตานะครับ ทีมตำนานที่ผมชอบนะครับ ก็ถ้าช่องผมถึง สามสิบ subscribe ผมจะตัด skinhead เลยนะ ตัดโชว์เลยก็วันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ